ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียเราก็อยู่กันที่สุวรรณภูมินะคะเรากำลังจะไปเวียดนามสามวันสองคืน เอาละค่ะ ซึ่งผู้ร่วมชะตากรรมของเรา แกเหมือน feel Mean Girls มีอะไรเลยอะเดินเรียงมาสามคนแล้วแบบเชิดเชิดหน้าเวียงเวียง
อันนี้หัวหน้าทีมกูนะ
เอออีนี่เลจิน่าจอร์ด
หัวหน้าทีมกู
ไม่ใช่หัวหน้าทีมเหรอ
เลจิน่าจอร์ดนี่
มันบอกว่าอะไรนะหน้าสดเสื้อยืดไอ้
ร่วมทีมกับเรานะคะก็คือคุณตูน @AlieBlackcobra เจ้าเก่าเวลาเดิม ชีนอนกับฉันค่ะ
ให้ดูชุดก่อน
แกไปนอนกับอีมุกค่ะ
มึงกูให้ดูชุดก่อนกูนอนกับใครให้ดูชุด
อันนี้ลิซ่าอันนี้คุณพรีมฮะ
มันบอกว่าฝนตกที่นู่น
สบายสบายชุดมา airport
ก็แบบก็พี่นุ่นบอกว่าจะถ่ายคลิปไงก็เลยแต่งตัวดีหน่อย
สมกับเป็นเลจิน่าจอร์ดจริงๆ
คือกูเจอหน้าปุ๊บกูมองข้างล่างว่า
แรงเหรอ ก็ไม่แรงปะ
แกแรงตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
ธรรมดาแก
จบสภาพหน้า
ทำไม ก็ต้องรอสินค้าดีๆเข้าไง
เอ อ ในส่วนของฉันใช้ ไม่เข้า มาเดือนเกิดเดือนเกิดยายพิมพ์ได้ไปละชิ้นหนึ่งอ่ะ เดือนเกิดเดือนเกิด อื
เอาด้วยเอาด้วยอันไหนดีอันไหนดี
มคนรวยคุยกันน่ะ กิฟติดผมต้องบังแมง
เออติดผมติดผมผมยาวพี่ผมติดหน่อยติด
เออ โอ้เธอ ไอหนุ่มผมยาว ซื้อหวี
คือต้องซื้อหน่อยเพราะว่า
ซื้อหวีก็ต้องเป็นหวีของขนหมูป่า
คนในวงการบอกว่า พี่ตูนเหมือนไม่หวีผมเลย
แก หวีสามพันเลยอ่ะ
ไม่ มันเป็นคุณค่าที่ใจพี่นุ่น
แกฉันพูดไปแล้วในหลายคลิปว่ายายตูนตัวหอมมาก
ไม่จริง
จบ
จริง
อืมจบ
เราหอม
แกเอาไหมล่ะ ถ้าแกเอาเดี๋ยว
เช้านี้ที่สดใสค่ะ มาค่ะแล้วเขาถามว่า
เป็นลูกกรงเหล็กอะ แล้วกูต้อง
ชุดเขาจะติดตมไหม
ต่ออย่างเงี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพิมพ์
โอ้ยแล้วปกติก็ชอบติดอยู่แล้วด้วยดิ
โชจิโชว์อะไร
โชจีลืมคิด
ทุกคนจะบอกว่า
แกออกปะ
เวียดนามปล่อยอ่อมละ
คืออะไรครับปอยปอยนี้ทำไมรำคาญเลยไหม
รอบันไดมาที่เครื่องก็หนึ่งชั่วโมง
ไม่ เอาตั้งแต่แรกก่อน delay ตั้งแต่ที่ไทยแล้ว
รอตม เออดีเลยก่อน อ่า
delay ห้าวันนะ
อ่า
เออ เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิห้าวัน
ฉันไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
แกไม่ต้องทำอะไรแล้วหรอ
ลืมตามาอีกทีที่นี่ที่ไหน มาถึงปุ๊บเครื่องบินจอดปุ๊บ รองวงช้างอ่ะรองวงช้างให้เราลงอ่ะ
อ่า อ่า
สองอาทิตย์
แค่มาเวียดนามใช้เวลาเป็นเดือนเลยเหรอ
ตมอีกสองปี ตอนนี้นะคะ
จบ
อ้าว
ย้ายสายพานอีกไปแปดอีก
อืม
ตอนนี้กระเป๋าเรานะคะไม่ได้ย้ายสายพาน
ไม่ได้ย้ายสายพานหรอกมันดูผิด ไม่ได้ใช้ไม่ได้ย้ายสายพานหรอก กูเฉลยเลยเพื่อนกูอะมั่ว
ไม่ใช่ไม่ได้ย้ายกระเป๋าไม่ได้ย้ายสายพานย้ายไปประเทศเกาหลีเหนือแล้ว
อีดอก ไม่ กระเป๋าไม่ได้มากระเป๋าไม่ได้มาตั้งแต่ประเทศไทยแล้วจบ
จบ
เออ
แล้วก็พอมาถึงงวงช้างรอหนึ่งชั่วโมง
เพื่อเพื่อรอบันไดแค่ลงเนี่ย
ใช่ เพื่อรอบันไดลง แล้วก็พอลงมาเสร็จมาตอมออีกหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ก็คือสามชั่วโมงแล้ว แล้วตอนนี้รอกระเป๋าอีกหนึ่งชั่วโมง
รอกระเป๋าอยู่
ไม่ได้เลยมั้ง
โอ้ยใครเป็นเบใครอ่ะ
ตายแล้ว แล้วคอนเทนต์น่ะเป็นเบคกู ให้ดูเบื้องหลังหน่อยเถอะ
อืม
สบายอ่ะ
แก
ไปเรากำลังจะไปช้อปปิ้งกันครับเพื่อนๆ
คลิปช้อปปิ้งจริง ๆ อ่ะ
คือเราอ่ะ ต้องมีอุปกรณ์ในการช้อปปิ้ง
เออ
คือหนึ่งแล้วคือต้องมีอะไร
กระเป๋าค่ะถุงผ้าใส่ของ
กระเป๋าผ้า
เออเตรียม
ค่ะ
เออ
ของเพราะเราของต้องเยอะแต่ว่า
ใช่
เราไปซื้อของเนี่ยเสื้อผ้าส่วนมากเราก็มีอะไรคะ
เออ
นี่ค่ะเพื่อนๆ
ใส่วัดตัว
เฮ้ ย
ทำไมไหมคะ
แกพกมาเหรอ
ฉันพกมาค่ะ
กันละเกินอ่ะ
เข้าใจไหม
เออ
แกเต็มตัวดีเวอร์
ร้านแรกนะคะเป็นร้านของพี่ลูกตูน ก็คือร้านชื่อว่า Off Job นะคะ ร้านนี้จะเป็น feel แบบ street วัยรุ่น วาย ทู เค วาย ทู ไหลนี่นะคะ
สวยนะ ดูดีนะ
วันนี้คือเป็นงานที่แบบรวมแบรนด์ คนก็จะเอาแบรนด์ street street เนี่ยมาวาง เรียงราย อุ้ยตูน
กูว่ากำลังว่าแอบเห็นอยู่
กางเกงตัวนี้สวย
ฉันว่าละอุ้ยอะไรอ่ะแพนแพน
อุ้ยเป็น
ไม่รู้อะไร
หรอ
feel
ไม่รู้ไม่รู้
แพนแพนปะ
แฟนซี
แพน่แพนกูว่าแพนแพน
แมน
นี่ค่ะตัวแม่อยู่แล้ว
อุ้ยแกรู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ย
ฉันใส่ค่ะ
ก็เขาเปิดร้านเช่าชุดกับฉันเลยอ่ะ เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วปะ
ไม่ค่ะ พี่นุ่นมาโฆษณาค่ะ ที่ร้านเรามีชุดยี่ห้อนี้ด้วยค่ะ
เออ อ่ะได้กันคนละสิบตัว ยี่สิบตัว
คือต้องบอกว่า
ตุ้งจะซื้อเยอะไปปะ
แม่นานๆมาทีก็ชอบ
อุ้ยแต่มันดูเป็นแกมากเลยอ่ะตัวเนี้ย
ฉันชอบมากเอาจริงๆปะ
ร้านเนี้ย ปิดหัวนมได้ยัง
คือชอบมากแต่ไซส์เล็กเกิน
เล็กสุด
คือคนเวียดนามกินผักอ่ะ
ๆ จบ
เอลิกินควายอ่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ย aespa ก็ใส่นะแบรนด์เนี้ย
สวย
aespa นะ
เอาเหรอ
ใช่แบบนี้เอสปาใส่
สวย เอาจริงมากเหมือนกางเกงตัวเนี้ย มันรอวันที่เจ้าของอ่ะ จะมาหามันอยู่ ก็คือเอเลี่ยนลงจากดาวมาซื้อกางเกงตัวนี้
สวยไหมปะคืออะไรอ่ะแล้วทำไมเราหาไม่เจออะไรแบบเนี้ย
แกเอาปะ
อยู่ ราวนู้นไง คนที่ได้เยอะที่สุดนะคะ แชมเปี้ยนของเรา อันนี้คือ
ไม่ใช่ฉันค่ะ
อันนี้คือแบรนด์ที่แอสปาใส่
ใช่ลาลูน
นี่ แกชุดนี้ฉันต้องปะ
คือแกเอาอยู่ไหมล่ะถ้าแกเอาไม่อยู่แกก็ซื้อแล้วก็มาให้ฉันยืม
เช่าเช่าเหรอ
เช่าเช่าโห
เช่าเช่า
คลิปนี้โปรโมทร้านตัวเองเกิน ได้มามึงได้กูซื้อด้วยเหรอ
นี่นพลักษ์ได้ กระโปรงด้วยนะคะ น่ารักมากดูดิ
เฮ้ยน่ารักอ่ะนุ่น
น่ารักมากแก แถมสร้อยด้วยอะไรด้วย แก มันจะมีแบรนด์ไหนที่เหมาะกับแกขนาดนี้บ้างอะ
ที่ฉันเอาอยู่ในขนาดนี้เนาะ คือมันแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
คือฉันเหมือนมากับไม้กวาดหรือไม้คทาไปเลยอะ
แก ตอนเขาออกแบบเขาคิดถึงแกปะ แกว่าเขาไปดูไอจีแกแล้วก็ออกแบบขึ้นมาปะ
เอาแบบเป็นชั้นเหรอ
สุดๆ
อันนี้แบรนด์อะไรอะคะ
pre-order ได้เลยนะคะ อยู่ในเช่าเช่าค่ะชุดนี้
เออ
ใครจะใส่นอกจากกู
<laughs> นี่นะ ไม่รวมของนุ่น เอางี้
ห้าร้อยยี่
แค่เฉพาะกลุ่มเราเขาปิดข้างบนให้เราช็อปเลย
อันนี้อีกตัวหนึ่งอ่ะวาง
นี่จ้ะ โอ้โห
ก็ มันถูกๆอะค่ะพี่ มันถูกๆอะค่ะพี่ มันถูกๆอะค่ะพี่
เฮ้ย อยากใช้คำนี้มานานแล้วว่ะเอโนอย่าเม็ด
ค่ะรู้ค่ะ
ไม่ไม่รู้ค่ะ มึงก็ไปบอก โอ้โห spoil เขา
มันคำว่าหลุดบ่อยๆเกินอะ
อุ้ยเขาบอกเย็ดแม่ เย็ดแม่ไหม
เอา
อย่าดีแก อยากคาย
เขาฟังไทยออกนิดหน่อย อันนี้คือลองเชิงว่าเขาฟังออกหรือเปล่า
I think you should say đi chó.
มีเกี๊ยว
จ๊อ
Đi chó for the bitch.
ดิกจอ
Đi chó.
ดิกจอ
ฮะ
Đi chó
ดีจอ
เดะ
for the
for the bitch
อ๋อโอเค จบคำแรกที่เขาสอนมึงอะ
ดีจอ ร้านนี้ร้านเดียว happy แล้วเนาะเดี๋ยวเราแบบว่าตีตั๋วกลับได้เลย
ฮะ
Cả ba đến chơi bóng.
What
แกกลับไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันไปมาม่าไวรัส
บ้าเหรอให้ฉันกลับคนเดียวก็เหงาแย
<laughs>
่
ก็แกบอกแกกลับได้เลย
มาให้ฉันกลับคนเดียวก็เหงาแย่ก็ถือว่าจะกลับด้วยกันให้อยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อนพี่นุ่นเอง
อ่า มาม่าไวรัสไม่อยากได้
ไปช่วยอัดอัดฉีดฉีดมาม่าไปแล้วต่อ
เดี๋ยวดูนะ ได้เยอะกว่านี้อีก แกช็อปอะไรเป็นหกเจ็ดล้านอะ
ฮะ
เนี่ย เจ็ดล้านหนึ่ง
มันเป็นอันนี้พี่นุ่นค่าหุ้นกำลังขึ้น
เออ
ก็เลยต้องใช้เงินดิจิทัลนิดนึง
เออเจ็ดล้านหนึ่งอาจ่ายค่ะ
เสร็จล้านหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพัน หกพันเกือบเจ็ดพัน
แต่มันได้หลายตัวนะ
โคตรเยอะเขาพยายามกดลงไปในถุง
เออ
อยากรู้ว่าเอวเท่าไหร่อะตูนวัดให้หนูหน่อย
เออมืออาชีพ
สิบสาม
สาม
คูณสอง
ยี่สิบหก
เท่าไหร่ นี่
ถ้าถามกูอะสองชั่วโมงก็ยังไม่ได้แล้ว
<laughs> เย็นนี้เย็นนี้เราจะมากินหอยกันพี่ลูก
มามา
กินหอยหน่อยอะไรหน่อย ร้านนี้บอกว่าเป็นร้านที่ดังมากนะคะ ก็คือแบบเอ้ยคนแอบเยอะอยู่นะ เป็นหอยสดๆเลยทุกคน อุ้ยอยากกินมานานแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยเปิดก่อนมากินหอยก็ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดปะ
เราโคตรมากอ่ะ
พี่คนขับรถทำมาให้นะคะ คือพี่คนขับรถอะเป็นคนเวียดนามแต่สามารถพูดไทยได้ ถ้าใครอยากได้ contact นะคะ เดี๋ยวดูจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปเนาะว้ายร้อยเปอร์เซ็
กิน กินถูกต้องกินถูกต้อง
นต์
ถูกต้องเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่เลย ขอชิม ว้าว
ถูกต้องป่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปวดตรงนี้เลยปะ
ใส่ใบสะระแหน่ด้วย แต่ว่าที่นุ่นชอบอีกอันหนึ่งคือน้ำจิ้มเวียดนามอันนี้ The best สื่อเหมือนกัน
นี่
ไหนเอาเปียกมะนาวลงไปหรอ
ใช่ มันจะเป็น feel พริกเกลือ นะได
อ่าเลิศ
้ ก็ไม่ติดผงชูรสแน่น
มันคือผงชูรสเว้ย
ผงชูรสกับเกลือ
อ่าโอเค
ผงชูรสเกลือพริกสดมะนาว
จบ โอเคป่ะคะ
อร่อยอร่อย
ขออีกทีขอหน้าเมื่อกี้อีกที
เดี๋ยว
มาไวมากแก
อุ้ยหอมมากแก
แกผัดกระเทียมแบบกลิ่นคือแบบใช่เลย อ่ะพูดก็พูด คนหิวขอชิมหน่อย อืม
อร่อยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
กากหมู
หรอ
อร่อยจัดเลยอันเนี้ย
กาหมูเหรอ
หอย
<laughs> เดี๋ยวขอลองดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กากหมู rare item มากอ่ะ
The best เหรอ
Cho một trăm ổ luôn nha nhanh.
ว้าย
หวานหวานเนาะ
ว้ายปิดคลิปจะไปกิน
<laughs> หอยหลอด
อุ้ย
อีหอยหลอดอีเห็ดสดคำเนี้ยสมัยแบบแม่ด่ากันอะ
<laughs>
อืม
เป็น feel
สดมาก ไม่ไม่เหม็นคาวเลย
อุ้ย sister
วันนี้คือกินทุกหอยเลยเหรอทุกทุกหอย
จริงอุ้ย
อุ้ยไม่แล้ว
ซุปเปอร์หอย มื้อนี้มีแต่หอย แล้วมื้อเนี้ยดูในโต๊ะอะสัดส่วนของไฟเบอร์น้อยมาก เพราะฉะนั้นคืนนี้ต้องกินทิชาจ้า ทิชาต้องเข้าละ
ทิชาเขาอยู่แล้วแม่เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพวกเราเนี่ยนะคือต้องทิชาแม่ ไม่รู้
<laughs> พูดทำไม พูดทำไม
เรียบเรียงยังเรียบเรียง
ฟังตั้งนาน
แม่ดูนะผงชูรสค่ะ อายิโนะอายิโนะค่ะ
อ่ะยูโนเป็นกล่องฉ่ำ
อายิโมโรโตะอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่กิน่นะแม่
ใช
เราใส่เสื้อผ้าใส่เวียดนามไม่ได้นะคะพี่พูดเลยพูดเลยค่ะลูก
<laughs> ไม่แต่ว่าของของพี่นุ่นอ่ะไม่ได้เป็นไฟเบอร์นะ หลายคนอ่ะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไฟเบอร์
อืม
เหมือนดูหลังกล่องแล้วแบบมันมีไฟเบอร์เยอะมีกากใยสับปะรดนู่นนี่
แต่เป็นไฟราด
แต่ว่าจริงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นไฟเบอร์ที่อยู่ในปริมาณที่ไม่ได้รีคู่
อืม
อ่าเวลากินเข้าไปอ่ะมันอยู่ในปริมาณที่เพียงพอต่อวัน
อืม
ซึ่งคนปกติอ่ะถ้าขับถ่ายดีก็ไม่จำเป็นต้องขับถ่ายทุกวันนะ คนที่เรียกว่าท้องผูกคือสามวันขึ้นไปที่จะขับถ่ายแบบ ไม่ได้
ฮะ
ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ใช่ลำไส้ที่ปกติคือหนึ่งถึงสามวันนะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องขับถ่ายทุกวัน
เออ อืม
การขับถ่ายทุกวันอ่ะทำให้เสียสมดุลลำไส้ด้วยซ้ำใช่ทำให้ลำไส้เปราะบอบบาง
วายสงสาร
เหมือนกับว่าลำไส้สะอาดเกินก็ไม่ดี ใช่ ไม่ควรกินไฟเบอร์ทุกวัน
ไม่ควรกินไฟเบอร์ทุก่วัน
ใช แต่ว่า
แต่ขี้ทุกวันได้
ไฟเบอร์ที่ทำให้รี่คู่อ่ะ ไม่ควรกินทุกวัน เออ แต่ว่าจริง ๆ แล้วร่างกายควรได้รับไฟเบอร์ทุกวัน เพราะฉะนั้นทีชาหนึ่งซองเนี่ย
อุ้ย
จะเท่ากับไฟเบอร์ที่ต้องที่เพียงพอต่อหนึ่งวัน
วาย
แต่ว่าจะรี่หรือไม่รี่ แล้วแต่ร่างกายธรรมชาติไม่
ก็แล้วแต่
ไม่ใช่ด้วยไม่ได้ช่วยเร่ง ไม่ได้ช่วยแบบ นึกออกปะ
นึกออก
มันจะปวดบิดอะคือถ้าสมมติว่า
ยังไงคะ
ถ้าสมมติว่าเรากินไฟเบอร์แบบเพื่อให้ขับถ่ายในตอนเช้าอะมันจะปวดบิด
ค่ะ จะบิด
แต่ว่าตัวทิชาไม่ได้แบบมีไฟเบอร์เยอะขนาดที่จะทำให้ปวด
คือไม่บิดเลย พี่ดอกไปเล็งเห็นอะไรมา
ก็แกก็พูดเองว่าแกชอบกินทิชา เพราะว่ากินแล้วไม่ได้รี่คู่
คือมันไม่รีแบบหนักแล้วจนท้องบิดอะไรอย่างนั้นอะ
ใช่ มันออกมาตาม feel ธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นแหล่งไฟเบอร์ธรรมชาติ สามารถสั่งได้ที่ไลน์นี้นะจ๊ะ แกฟังนะ กินเสร็จก็เดินต่อเลยทันที
คืออย่าหยุดยั้งเข้าใจปะให้หอยมันทำงานอะ
ไอ้หอยทำงานคือต้องไปห้องน้ำค่ะ
ไม่ใช่ให้ อาหารนี่มันทำงาน
คือตอนนี้พุงออกแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกิน
คือใจอะเพื่อนอะจะเข้าร้านนี้
พุงออกแล้วทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินทิชา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อยู่
เออ
โอ้
อุ้ย
อุ้ยสวยมาก ก็นี่แหละที่เมื่อกี้กูมองใช่ไหม
แกเหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนชะนีแบบไม่มีตังค์แล้วมาเกาะตู้อ่ะ อยากได้อ่ะ อุ้ยสวยจริง น่ารักจริง ตัวเนี้ยน่ารัก เห็นตั้งแต่ข้างหน้าละ
วิลีมาไอ้แลดีมาก
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักมาก
แกได้กันมาคนละตัวสองตัวสามตัว แต่นบลักถุงใหญ่สุดนะร้านเนี้ย สวยมากของมึงอีมูคือ non-stop มาก ร้านอย่างนี้ก็ยังเอาอ่ะ
คือกูงงแล้วว่า
แกภาพรวมภาพอะไร แกนี่ขนาดวันแรกนะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยมองถือไม่ไหว มองมองมอง
ไม่ของกินเอาวางบ้าง
ไม่เดี๋ยวมันหกค่ะ แกฟังนะ กินเค็มขนาดนี้พุงมันยื่น
อุ้ยเนี่ยผมมันเป็นอย่างเงี้ย
ผมเหมือนลิตเติ้ลโพนี่ตอนเนี้ย
พิซซ่าต้องเข้า เราก็จะกินพิซซ่ากันนะคะ เออพกมาด้วย แต่ว่าไม่ต้องขายเยอะ เพราะว่าหมด ตอนแรกคือหมดแล้วยังไม่เข้านะคะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบคลิปนี้ลงไปอาจจะแบบเข้าแล้วก็ได้นะคะ สามารถดูได้ใน Shopee เนาะ search ว่า ที ที เอ็ม ทิชาได้เลยนะคะ อร่อยมาก รสชาพีชหอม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 
บอกแล้วว่าท่าเนี้ยโหอยู่
อีสองคนนั้นก็คือคีคักแบบ
คือจะถ่ายรูป่
ถ่ายรูปเล น ถ่ายรูปลาย
มาถึงเวียดนามนะจะถ่ายรูปในห้อง
ถ่ายรูปในห้อง
จบ ง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะกินน้ำอะไรก็เทใส่ลงไปได้เลย แต่ว่าแนะนำเป็นน้ำเปล่า
ได้แต่มันไม่ได้
อืม แต่ว่าเนี้ยมันเป็นน้ำเปล่ารสพีชด้วยไง แล้วก็ผสมกับชาพีชโห พีชพีช อร่อยมากแก อร่อยจนเยตูนต้องถามว่าไม่มีน้ำตาลใช่ไหม มันอร่อยมากอ่ะ
คือมันกินง่ายมันเหมือนซูกัสอ่ะ
อืม เป็น feel สุกัสเป็น feel อะไรไปเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ ก็ตื่นมาแบบเช้านี้ที่สดใสของพี่หมูแจ๋วแล้วพุงเมื่อวานก็คือหายไปแล้วแก เป็นลีนลีนเป็นลายนี่ให้ดู เออ มีกำหน้าท้องเป็น feel วันนี้คือไม่ได้คำแมวนะ เออ ประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมีแผนที่ไม่มีแผนนะคะ ก็คือไปช้อปปิ้งแบบรัวๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่แบรนด์ที่เราจะไปก็คือแบรนด์ดังของเวียดนามทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันจ้า เริ่ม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 ร้านแรกนะคะ เช้าวันนี้ เริ่มต้นที่ร้านแดดค่ะ แบรนด์นี้คือดาวิกาใส่บ่อยมากแก อุ้ยน่ารักชุดนี้
อันนี้เป็นใคร อันนี้เป็นยายแนนอยู่นะ หรือเป็นยายนุ่น
ชุดนี้น่ารักเฮ้ยเข็มขัดอ่ะ
ชีชีดันดัน ถูกต้องนะพี่นุ่นไม่มีอะไรผิดพลาด
แดด ชุดนี้เป็นใคร เป็นเยมิกค่ะ
That ถ้าเกิดมาอยู่ที่ไทยก็ that จริต
ถูกต้อง
that จริต that จริต
มา คำว่าแดดมาจากอะไรคะ อีขอ inspiration แบรนด์หน่อยค่ะ
that จริต
จบ นี่คอลเลกชันดังของเขานะคะ ก็คือทาดา ที่หลายคนเห็นว่าคนใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็มีของปลอมแบบฉ่ำอืม อันนี้คือคอใหม่เขา อันที่สองนะคะ Lovely นะคะ
ดับเล่ดับเล่
สวยมากสีม่วงอ่ะ ว้าวยั่วเพศฉันจะใส่ไปยั่วใครอ่ะ ไม่มีแฟนนะดี พิมพ์ไม่มีแฟนนะดี
ก็แย่หน่อยฉันมี
แกคือพี่คนขับรถอะเราอะดูร้านไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด ร้านนะคะ คือเขาจะหาแบบ
ให้คอมันเปลี่ยน
หา location ไว้เลยทำการบ้านเลยนะ ซึ่งถ้าใครที่อยากมานะคะ พี่คุณพี่พูดไทยได้คุณพี่ตั้มนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะคุณพี่ตั้ม
Facebook V O เว้นวรรค H A U ครับ
โอเค
ไลน์มีไลน์ด้วย เดี๋ยวส่งไลน์ไว้ใต้ลิงก์
V O H A U นะคะ
ก็ได้
ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะ
ขอบคุณมาก ครับ
Facebook V O H A U นะ แต่อย่ามากันเยอะ เพราะว่าฉันจะมาค่ะ เดี๋ยวเขาไม่ว่าง และที่สำคัญเขาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากแก
ฉันขอมาแยกกับพี่นุ่นนะ
โอเคได้ ก็แล้วแต่ พูดแล้วนะตูน
จริงๆจริงๆจริงๆฉันไม่ต้องมาก็ได้ฉันอยู่ที่นี่พี่ตั้มแฟนฉัน
เลยเหรอ
คือฉันอยากมีแฟนทุกประเทศอ่ะก็หาไปทั่ว
แกร้านคือลึกลับมาก เหมือนที่จอดรถตามสำเพ็งพูดก็พูด ไม่แล้วคือแบบสภาพอ่ะ มันมันเหมาะจะเป็นห้องเสื้อที่ชั้นนำเหรอวะ แกแล้วสภาพอ่ะ คือสลับกับบ้านคน อันนี้คือบ้านคน อันนี้คือห้องเสื้อสวยงาม งงอยู่เหมือนกัน มัมม่าไวรัสไวไรน่ารักมาก แกเอาจริงๆนะ ชุดนอนที่บ้าน ชุดนอนที่บ้าน พูดเถอะ
ครึ่งวันสองกี่ชั่วโมงวะสามชั่วโมงมะเราออกเที่ยงนี่มันไม่ได้ยังไงอ่ะ
Shopaholic สุดๆ แปลกๆ อันนี้นะคะที่ฉันอยากมามากก็คือฮันเล่นโรส
คือทุกคนมันสวยอ่ะ
เออ สวย
มีความเป็นแบบ
เป็น feel
แอมเซียแอมเลียแอมเควีย
ร้านวินเทจโกช
เอาหอด้วย
น่ารักมาก
แต่ฉันใส่ไม่สวยแน่เลยอ่ะฉันไม่มีนมอ่ะต้องเป็นพวกแกอ่ะ
น่ารักมาก เอางี้นะพวกเราอะหมดทริปเนี้ยสามวันอะใส่ชุดพวกเนี้ยที่ซื้อมาได้ปีหนึ่งแบบไม่ซ้ำ
พี่สาวก็เล่าเกินวันเดียวก็หมดแล้ว
อืม ตูนวันนี้ตูนซื้อกางเกงมาสี่ตัวแล้วค่ะ กางเกงยีนค่ะกางเกงขายาว
จะซื้อของเยอะมากเลยนะ
คืออย่างนี้ มันจะมีกางเกงสำหรับกินข้าวเช้า
อุ๊ย
ดูหนัง
อุ๊ย
เออ
สำหรับไปซื้อไมโลซื้อวันตินหน้าบ้านอะไรเงี้ย
เลยเหรอ
มันก็ต้องเปลี่ยนป้า
พี่นุ่นไม่เข้าใจเนี่ย
แกลูกคุณหนูอ่ะ
ที่นุ่นใช้เสื้อผ้าปิดประเด็น
คืออย่างนี้ คุณหนูตูนอ่ะ
หรอ
คุณหนูตูนเขา
ก็
fast fashion
อุ้ยไม่ได้ฟานค่ะ
อุ้ย
เอาไม่ fast หรอ
คือเราใส่เลยใส่ใส่แล้วใส่เราใช้แล้วแล้วเราส่งต่อ
ใส่อีก
อ๋
เออ
เราส่งต่อให้ใครรู้ไหมคะ
อ
เช่าเช่า rental
เช่าเช่า
แล้ว
ไม่แต่จะบอกว่ายายตูนอ่ะ mix เก่งนะ ถ้าสมมติว่าชีซื้อกางเกงตัวหนึ่งอย่างเงี้ย
นางก็ใส่ได้หลายแบบ
ชีใส่ได้สิบรอบเป็นสิบ
ใส่ได้หลาย
เออ
แบบ
รอบ
ใช่แต่ใส่หลายแบบอ่ะ mix and match เก่ง
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
อะไรกัน
เพราะว่าเราเป็นหลายเพศเราหลายอย่าง
แต่คนเนี้ยได้น้อยสุดอีดอกผิดประเด็น
อะไรได้เยอะอยู่นะ
อ
ร้านละสองตัวสามตัว
ื ม อุ้ย
ไม่ค่ะ คนเนี้ยเยอะสุดกูค่ะเพอทุกอย่างใส่กู
ใช่
แต่ฉันพูดเลยนะว่าฉันเหนื่อยมา
จริงงง
แกอย่าอ่อม
ก
สุดๆแก
แก่ได้ปะ
คือฉันเคยคิดว่ามันมีคอนเทนต์ฝรั่งอะแบบช้อปปิ้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
สถานที่ของเรายังมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะกูขี่จะฉีกอะ
แกฉันยังไหว
เลยเหรอ โอ้โห อะไรเอ่
ฉันอยากถ่ายรูปกัน
ย เป็นยังไง
คือช็อปตัวแม่
ลองออกมา
อ่าแจกจ่าย แจกจ่ายปะปะปะ
ไหนมึงลองขอออกมาหน่อยขอลองถ่ายหน่อย
แจกจ่าย แจกจ่าย
สิ้นเปลืองมากเลยชีวิตอะ
แจกจ่ายปะอ่ะปะ
นี่แหละคือธุรกิจอย่าคิดว่ามันสิ้นเปลืองเออธุรกิจอะไร
ชาวชาวค่ะ
เศร้าเศร้า เอานี้ที่สดใสของพี่หมูแจ๋วนะคะ ตื่นมากินหอยเลย ตูนเคยใช้ชีวิตอย่างนี้ปะ
สุดท้ายหนูขอ
ตื่นมากินหอยเลยอะ
แม่ทำไข่หอยลายให้ที่บ้านไง
เลิศเกิน
เอาหน้ากู
นี่จ้า หอยตัวเท่าหน้าเย็บ เยพิมพ์
ใหญ่มากหอยอะไรอ่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าทิ้งเมนูไว้กับเพื่อนแล้วให้เพื่อนสั่งไปก่อนเลยอ่ะอย่าเป็นอีมุก เพราะว่าลมช้างค่ะ
อยาก อยากกินหอยจานเล็กๆเล็กยัง
เล็กช่วง ตูนแปดพัน มือนี้แปดพัน แกบอกดิถูกมาก
ถูกมากพี่นุ่น
แปดพันดอง
ของจริง
ไม่ใช่ ถ้าแปดพันดอลลาร์แพง
กินไปห้าล้าน
แปดพันดองอ่ะถูกค่ะ
ห้าล้านดองแปดพันดองอะหลักบาทเดียวเองมั้งมึงห้าล้าน
มึง แปดพันบาท ไทย
อันเนี้ยเป็นมื้อเช้าที่แพงที่สุดในชีวิต
ใช่
ไม่เคยกินข้าวแพงขนาดนี้มื้อเช้า
จริง มือสุดท้ายของเวียดนาม แปดพัน
อีดอกแม่รู้แม่เศร้าเนี่ยแม่กินน้ำพริกอยู่บ้าน
<laughs> แกฉันบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมากนะคะ ถึงจะเป็นแค่สามวัน แต่ก็มีคนร้องไห้ไม่อยากกลับจากเวียดนามจ้า
ไม่ใช่
แก พี่ไม่ร้อง
เอ็นดู ทำอะไรไม่ได้เอ็นดูน้องเขาลูก
<laughs>
คืออยากช็อปเกินอ่ะ
ติดช็อปติดอะไรเกินอ่ะ มันหมดเวลาแล้วลูก พรุ่งนี้กลับไปทำงาน <laughs> สนุกไหมพี่ลูก
คือสนุกแต่ไม่โดนเย็ดผิดตรงนี้แหละ
<laughs> ทำไมไม่นอนเย็นอะ
อาจจะเป็นเพราะว่า
พิจารณาตัวเองดิ
ฉันอยู่กับพวกแกด้วยมั้งพวกแกสวยอะ
เอา อืม
เสน่ห์ฉันมาโดนกลบ
เออ
แกถ่ายใกล้มาก ถ้าคลิปนี้ถึงพันล้านวิว
หา
พันล้านเลยนะ
พันล้านเลย
พี่นุ่นจะมาเวียดนามอีกแต่ถ้าไม่ถึงพี่นุ่นไม่มานะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ลี่จะมาคนเดียว
มาจ้ะ มาจะมาช็อป โอเค ก็ถ้าใครที่อยากดูนะคะ คลิป haul ของจากเวียดนามนะ ก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกนุ่นนะ ถ้ายอดถึง สี่พัน ไลค์เดี๋ยวนุ่นจะทำคลิป haul ของเวียดนาม
ได้เลยเพราะว่า
เยพิมอยาก haul ด้วยปะล่ะ
กูกูฮอเหนื่อยเลยนะถ้างั้นอะ กูฮอเหนื่อยเลย
ประมาณ คลิปหนึ่งประมาณชั่วโมงอะ
คลิปยาวประมาณอืมเกิน
สี่ชั่วโมง
คนละคนละหนึ่งชั่วโมงจบ
จบใครอยากดู haul ก็เมนมานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
กลับมา
บ๊ายบาย